สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาปั้นรหัสนั่นเองนะทุกคน เป็นรหัสที่เราได้สร้างใหม่แล้วก็ EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ ที่เรามาปั้น กันนะคะทุกคนก็จะเป็นรหัสนี้เลยที่เราได้สร้างนะคะ แล้วก็สุ่มไป 2 EP แล้วนะ ก็คือได้หน้ากากไฟมานะคะ ทุกคนแล้วก็ของก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าเราอยากจะเอาไว้แจกเมื่อถึง 10,000 ติดตามนั่นเองนะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน ครบ 10,000 ติดตามแจกเอาไปเลย
เว็บ Nooker -Zone รับเติมเพชรเพียงใช้ UID และมีรหัส Free Fire ขายในราคาถูก สนใจเข้าลิงก์เพจใต้คลิปได้เลย Nooker -Zone จดทะเบียนการค้าแล้ว
มีเพชรอยู่ 2,486 เพชรนะคะทุกคน โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมา สุ่มกิจกรรมตัวนี้กันนะ เป็นกิจกรรมคลังแสงอาวุธนะคะ เนื่องจากที่ว่ารหัสนี้เนี่ยมันไม่มี skin ปืนเลยนะ เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า มีแค่อันนี้นะคะที่แจกฟรีนะ แล้วก็แบบว่ามีเช่าแล้วก็แบบเนี้ย มันไม่ค่อยมี skin ปืนนะคะ เป็นแบบก็อย่างที่ว่าแหละ มันเป็นรหัสที่เราสร้างใหม่นะคะ เราก็เลยแบบ ไม่ได้มี skin ปืนอะไรเลยนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ย เราก็จะมาสุ่มกันนะ โดยที่เราจะมาสุ่มกิจกรรมตัวนี้ โอเค ก็คือกิจกรรมตัวนี้เนี่ยหมด 1,500 เพชรแน่นอนค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันดีกว่าว่า วันนี้เราจะได้ปืนอะไรนะคะ AK หรือว่าซองยาว ก็สุ่มกันเลย ไป ได้อันนี้โทเค็นเอโกลางมา2เอ้ยมา4นะคะทุกคน แต่ว่าไม่ได้โทเค็น F เลยนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค รอบนี้ได้โทเค็น F มา2นะคะทุกคน จัดไปต่อ ทุกคนอยากได้ปืนไหนอะ อันนี้สำหรับเรานะ คือตอนนี้เราอยากได้แบบ ไม่ AK ก็ซองยาว2อย่างนะคะทุกคนตอนนี้นะ แต่ถ้าได้นี้ก็โอเคนะ แต่ว่าไม่ค่อยอยากได้ Woodpecker เท่าไหร่นะคะทุกคน โอเค ต่อไป ถ้าเกิดว่าโทเค็น F ออกมาอีกนะคะทุกคน เราก็จะสามารถแบบว่า แลกอันนี้ได้นะ ก็คือน่าจะอัพได้แบบเวล3หรือเปล่า เวล3หรือเวล4อ่ะ ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะมาปั้นรหัสนี้นะ แล้วก็รอ 10,000 ซับเลยนะคะ ค่อยแจกนะคะทุกคน ก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ เพราะว่ายอด ติดตามมันขึ้นช้านิดๆนะคะ ไม่นิดนะก็ขึ้นช้าหน่อยนึงนะคะทุกคน ตอนนี้ได้มา5โทเค็น F ด้วยนะ อันนี้คือแลกได้แล้วนะคะทุกคน โอเค ต่อ เดี๋ยวข้ามเลยละกันเนาะ ฟึบ เพชรเหลือ 1,200 แล้ว ก็ถือว่าโทเค็น F ออกง่ายอยู่นะคะ บางคนคือแบบว่าสุ่มไป100ครั้งยังไม่ออกเลยสักอันก็มีนะโทเค็น F อะ บางคนนะคะทุกคน บางคนนะคะทุกคนก็บางคน อาจจะติดพูดคำว่าทุกคนนิดนึงนะคะต้องขออภัยด้วยอันนี้ก็คือเหลืออีกแค่10รอบเท่านั้นโอเคน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว เราจะได้ปืนอะไรลุ้น AK ไหม โอ้ย โห อาถรรพ์ปะเนี่ย คือบอกไม่อยากได้ปืนไหนคือได้ปืนนั้นเหรอ คือปืนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ Woodpecker แล้วมันออก ทุกคนคือแบบเราบอกแล้วใช่ไหมว่าเราแบบอยากได้ปืนนี้ไม่ก็ปืนนี้หรือไม่ก็ปืนนี้ ออกปืนที่เราไม่อยากได้เอาดิ โอกาสออก1ใน3เอ้ย1ใน4นะคะทุกคน หมายถึงว่าไอ้ที่ไม่อยากได้โอกาสออก1ใน4แต่ว่าที่อยากได้คือ3ใน4โอ้เกินไป ทุกคนเราไม่สามารถเอา AK หรือว่าอันนี้มาได้นะคะ งั้นเราจะแลกเอ้ยเราจะ แลกเป็นตัวนี้เลยนะคะทุกคนเป็นโทเค็นนีโวกลางนะคะหรือว่าเราจะสุ่มต่อ ถ้าสุ่มต่อเดี๋ยวมันจะเกินงบนะสิ เดี๋ยวเรา แลกเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดคนที่ได้ไปได้ skin ปืนนี้โอเคใช่ไหมโอเคเนาะ ได้มาแล้วอะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะ อัพได้ถึงเลเวลที่เท่าไหร่นะคะทุกคน เสียใจอ่ะไม่ได้ AK อ่ะ ไม่ได้ AK ไม่ได้ซองยาวอ่ะ ได้เป็น Woodpecker นะคะ เวล2ใช้30นะคะงั้นเราจะอัพเลยนะ เราอัพเลยแล้วกันนะคะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ เวล3นะคะใช้60โทเค็นนะ น่าจะได้แค่เวล3นะคะเพราะว่าเวล4น่าจะใช้ นั่นไง120นะคะ ขาดไปอีกแบบว่า60นะ ขาดไปอีกประมาณ57 57เราจะสุ่มต่อดีไหม ถ้าสมมุติสุ่มต่อก็ต้องเสีย 1,500 เพชรมันไม่พอนะคะ งั้นก็กิจกรรมนี้ก็คือจบแค่นี้นะกิจกรรมนี้ก็คือได้เป็นWoodpecker ไปนะคะทุกคนเวล3นะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกิจกรรมนี้กันต่อนะคะทุกคน กิจกรรมนี้หมด 1,922 เพชรซึ่งที่เราลงไปจำได้ไหมที่เราลงไปคือเราเสียไป19เพชรนะคะเราได้สกายไดตัวนี้มาเลยนะคะทุกคน คือดวงดีไงประเด็นอะ เดี๋ยวมาลองกันว่าอันนี้จะหมดเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่เราน่าจะไม่เหมานะ คือถ้าสมมติว่าไม่สุ่มกิจกรรมนี้จะไปสุ่มอะไรอ่ะ อันนี้ก็เอาไปแล้วนะคะ อันนี้ก็งบน่าจะไม่ถึง แล้วก็อันนี้ หรือว่าจะมาสุ่มอันนี้ดี เราเดี๋ยวมาสุ่มอันนี้แล้วกันนะคะ แบบว่าเอาท่าอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวขอสุ่มอันนี้แบบอีกสักรอบสองรอบนะคะ นี่ถ้าเกิดออกอีกรอบนี่คือตำนานเลยนะ นึกว่าจะแบบเลยไปถึงตรงนี้นึกว่าจะเลยไปถึงสกายไดอะ อันนี้น่าจะเหมาตู้นะ ดูทรงแล้ว เหลือ 909 เพชรนะคะ เราจะมาสุ่ม ตัวนี้ละกันนะคะทุกคน คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ของมากกว่าอันเมื่อกี้นะคะ ไป เราก็ไม่แน่ใจว่ามันหมดกันกี่เพชรนะคะ แต่ว่า เราจะสุ่มกันนะคะ ไป เราต้องใช้เพชรให้หมดนะคะ อย่าให้เหลือ ท่าทางใช้ 86 คิดว่าวันนี้น่าจะได้ท่าทางนะคะ น่าจะได้นะ แล้วก็ลุ้นให้แบบเผื่อสกินปืนหรือว่าของอย่างอื่นมันออกในตู้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะดวงดีนะไม่แน่ ไป แล้วก็ที่เราเนี่ยไม่ได้เอาหัวขาวนะคะ เพราะว่า มันโอกาสออกมันน้อยนะคะ ทุกคนแล้วก็เสียเยอะด้วยนะ 3,000 3,000 4,000 เพชรอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลย ไม่ได้เอานะคะ ก็โทเค็นก็มีไว้นะคะ ใครได้ไปก็ ถือว่า เป็นโบนัส คืออะไร <laughs> ถือว่าก็คือเป็นแบบของดองไว้นะ เพราะว่ามันก็สามารถเอาไปแลกในกิจกรรมอื่นได้นะคะ มาเราสุ่มอันนี้กันต่อดีกว่านะคะทุกคน อุ้ย เอาแล้วเอ้ย ทุกคน เฮ้ย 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 รอบเดียวออกมา3อย่างเลย เอาดิแต่ถ้าเกิดออกสกินปืนนี่คือดวงดีนะ อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ เอ้ย 3อย่างเลย ไม่ต้องแลกแล้ว แต่ถ้าออกอันนี้จะดีมาก ทุกคนตอนนี้ได้มาบวกโทเค็นนะคะทุกคน ไปกันต่อ เอาดีออกแบบออกเยอะมาก ถ้าเป็นไปได้คือออกสกินปืนด้วยได้ไหมอะ เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเผื่อกดข้ามเรียบร้อย ก็คือตอนนี้เหลือ9เพชรนะคะ กับโทเค็นอีก96นะคะ ก็คือตัวนี้ใช้ 370 โทเค็นนะคะในการแลก เดี๋ยวเราจะแลกเป็นท่าทางตัวนี้ละกันนะคะทุกคนไป 85 โทเค็นนะคะ ได้มาแล้ว ในส่วนของท่าทาง ไฮเปอร์บุ๊กผู้พิทักษ์รัตติกาลนะคะทุกคน ชื่อตามนี้เลยนะ โอเค ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้ของอยู่นะ ก็ถือว่าปั้นอยู่นะ คือได้แบบเยอะเลยอะเดี๋ยวเขาไปดูก่อนนะ ตอนนี้ก็คือได้กระเป๋ามาด้วยนะคะ ทุกคนเป็นตัวนี้นะ แล้วก็พาหนะก็คือได้อันนี้มานะคะเอ้ยเดี๋ยว ไม่คุ้นเลยอะอ๋อ มันคือ skin รถแจกฟรีนะคะ ทุกคนอันนี้มันแจกฟรี นึกว่าได้มาจากไหนลืมนะคะ ทุกคน โอเค ตอนนี้ก็คือมี skin มอไซค์เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ้ย <laughs> แล้วนะคะ แล้วก็มีอันนี้63นะคะ อันนี้มี1นะ คือดองๆไว้แหละ เผื่อแบบว่าคนที่ได้ไปเขาก็มีไว้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือได้ไอวอลได้กระเป๋านะคะ แล้วก็เมื่อกี้คืออะไรนะ skin มอไซค์นะคะ อันนี้ได้เช่ามา อันนี้ก็เช่าเหมือนกัน มีอันนี้ถาวร1 skin นะคะ แต่ว่าเอานี้ แล้วก็ ice wall นะคะ ที่เราได้มาเมื่อกี้ตัวนี้ นี่สวยเลย ice wall ดีนี่นะคะ นี่ คือแบบดวงดีเกินแบบออก3อย่างเลยนะคะ รอบเดียวเลยเมื่อกี้ แต่ถ้าเมื่อกี้ออก skin ปืนนี่คือแบบอึ้งเลยอะฟาร์มาสอะทุกคน เมื่อกี้ได้ Woodpecker มานะคะ ใช่ปะนี่เวล3นะคะ อย่างน้อยก็คือคนที่ได้ไปก็มี skin ปืนอัพเวลแล้ว1กระบอกนะคะ ทุกคนนี่
Life is about overcoming obstacles.
แล้วก็มีหัว ค้างคาวสีดำ เอาไว้เล่น
What have you overcome lately?
แล้ว ก็ หน้ากากไฟนะคะทุกคน ส่วนชุดในรหัสนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนมีหัวค้างคาวสีดำนะ มีหัวแมวนะคะ หัวตัวนี้ก็มีนะคะ หัวเจ้าชายกบนะคะ ประมาณนี้เลยนะ หัวช้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หน้ากากก็คือมีหน้ากากไฟแล้วก็มีตัวนี้นะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้ไม่มีนะคะ อันนี้ไม่12อันนะ ก็คือแบบว่าพอมีเล่นนะคะทุกคน ใครที่แบบไม่มีรหัสเล่นนะ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยนะ หรือใครแบบเป็นสายฟรีอยากจะแบบว่า เล่นของเติมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะคะ กติกาก็มีอยู่ว่าให้กดไลค์นะคะกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้ว่ากดไลค์กดติดตามแล้ว แล้วก็คอมเมนต์ชื่อเฟซนะคะทุกคนไว้นะ แต่ถ้าใครไม่ได้เล่นเฟซก็สามารถคอมเมนต์ชื่อ IG ไว้ได้เลยนะคะทุกคน แต่ก็ต้องพิมพ์ไว้ด้วยนะว่ามันคือชื่อเฟซหรือชื่อ IG นะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับกติกานะคะพอถึง 10,000 ปุ๊บเราก็จะมาสุ่มในใต้คอมเมนต์นี้เลยนะ สุ่ม 1 คนนะคะ แล้วเราก็จะติดต่อกลับไปนะคะทุกคน ไม่มีมา อันนี้คือไม่มีมาปั้นแล้วนะคะ รหัสนี้นะ เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะทุกคน ถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดชอบนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย